ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Apsara พาชมของเรานะคะ พามานี่อีกแล้วคอกระเช้าเข้าครัวเนาะ วันนี้พามาทำเมนูไทยค่ะ หมูโสร่งอ่า เมื่อก่อนอาจจะดังเนาะเดี๋ยว ตอนนี้ก็นั่นแหละเราก็เพิ่งจะมาหัดทำกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเราจะมีการทำยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาหาพี่เราเหมือนเดิมเออฮัลโหลฮัลโหลพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องตาสวัสดีค่ะ มาแล้ว วันนี้เราจะทำอะไรนะ
ว่า หมูโลครับ
หมูสโลงนะคะ
ตั้งกล้องแล้ว
ใช่แล้ว
หล่อมาก
ตากล้องเราหล่อไหม
หล่อมาก
ใช่ตอนนี้ทำอะไรแล้วคะขั้นตอน
ทำหมูแล้วครับทำผสมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะเริ่มใช
หมักหมูผสมหมูแล้วนะคะ
่
แล้วก็เส้นเส้นเรามีอยู่หมี่ซั่ว
สอง ใช่
ขาวมีอยู่สองแบบนี้นะคะ
ต้อง
อ่า
เดี๋ยวก็มาทำทอด
ได้เส้นให้ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็มาเอาสโลงพันกันเขาเรียกว่ามาใส่สโลงง่าย
อ่า อ๋อ
ตัวไหนอร่อย
สโลง
ได้เดี๋ยวลองดูลองดูทั้งสองอย่างเลยนะ
เราจะลองดูทั้งสองเส้นเลยนะคะ เราซื้อเส้นมาสองแบบเนาะ
ใช่ครับ ใช่
จะดูว่าแบบไหนดีกว่ากัน
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
อ่า
ซีอิ๊วขาวพอแล้ว
คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ
คนไปครับ เริ่ม
เริ่มแล้วนะคะ อันนี้คือเริ่มกระบวนการพันแล้วนะคะ
แยะ
พันสโลง
ถ้าถ้าเกิดใครอยากร่วมร่วมกิจกรรมด้วยก็พันได้นะคะ
มาครับมา
เนาะ
เป็น
พัน
เออ มาพัน
ศิลปะนะคะ
ล้างมือสักนิด
กับพี่ได้ไหม
แต่ต้องล้างมือก่อนนะคะ
นึง ต้องล้างมือสักหน่อยนะคะ
เราช่วยได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้
ได้ค่ะแล้ว
มันเหมือนแบบกิจกรรมทำในครอบครัว
หนึ่งเส้นพอขอเส้นยาวๆหน่อยนะโอ้มันมีแต่เส้นสั้นๆทั้งนั้น
ต้องเอาเส้นยาว
คือทีละเส้นเหรอคะเราเอาทีละหลาย
เลย ใช่ครับทีละ
ๆทีละเส้น
เส้นได้ไหม
เส้นนะทีละเส้นนะครับ
ทีละเส้นแล้วก็ค่อยๆพัน
เป็นเมนูอาหารที่มันปานีตมากเลยอ่ะเขาบอกเป็นอาหารทานเล่นนะคะ
ใช่ ทานอิ่มเลย
เราต้องทานให้รอบตัวเลยใช่ไหมคะ
พัน ใช่ครับใช่พันซะหน่อย
พันให้มันปิดนี่ไง ปิดให้ได้มากที่สุด เห็นไหม
เป็นเมนูที่ยากอีกแล้ว
ยากยาก
ในของพี่นุ้ยอยู่ไหนอะที่พันไว้
นี่ไงครับ
มีแต่ละคนนะ
กำลังพันอยู่
นะเดี๋ยวเรามาดูผลงานชิ้นแรกของแต่ละคนกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าจะเป็นยังไงปรุงนี้บอกได้ไหมว่าใส่อะไรบ้าง
ปกติเลยครับ มีใส่
อ่า
ใส่ซอสปรุงรส
น้ำตา ลใช่ ซอสปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อยรากผักชีพริกไทยจบ
ค่ะ อ่า อ๋อแค่นั้น
อือฮึ ไม่ยากไม่ยากครับ มันยากตรงนี้แหละที่เราม้วนเส้นกันนี่แหละ
ตรงมาพันเนี่ยเนาะเอออะ
เออ
สไตล์ใครสไตล์มัน เนาะ
สโลงนี้เราก็เส้นใครเส้นมันด้วยนะตอนเนี้ย
เส้นใครเส้นมันด้วยนะ เดี๋ยวเส้นอันนี้เดี๋ยวจะวางคนละฝั่ง
อ่าโอเคเราเราทอดแล้วเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ
นี่ฝีมือตาตาค่ะขี้เหร่มากค่ะ
แต่ตาเราไม่ควรจะเปรียบเทียบกับหน้าตากันนะคะ ตอนนี้
ใจเย็นแล้วช้าๆพันไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่ถ้าเกิดพันพัน
มาค่ะน้องพร
ไปล้างมือก่อนค่
น้องพรไปล้างมือค่ะ
น้องพรมาล้างมือแล้วมาพันกันค่ะ
ะแล้วก็ไปเอาเส้นนู้น
ก็คิดว่ามันสวยมันก็จะสวยนะน่ะ
ใช่ พอเส้นเหลือเราก็จะไปผัดหมี่กันทีนี้
ค่ะทำหมี่ซั่วเนาะให้คนละเส้นเราจะดูว่าเส้นแบบไหนที่
คนละเส้น
อันนี้
นี่เนาะอร่อยถูกใจพวกเรามากกว่ากันต่อไปเราก็จะซื้อเส้นนั้นมา
อันนี้ ใช่ใช่ ไหนครับ ขอดูหน้าตาคุณปั้นนิดนึงไหนดูของปั้นหน่อยครับ
นะคะ นู่นนู่นนู่นชิ้นนู้นค่ะ
เออโอเคโอเค นี่สำเร็จมาแล้วอันนี้คือสำเร็จอ่า
โชว์ชิ้นนี้นะคะ อันนี้ของหนูนะคะสองชิ้น
โอเคครับ
อ้าว
ของคุณน้องนะครับคุณน้องครับ
น้องตาลโชว์ของตัวเองเลยค่ะ
คุณน้องครับเดี๋ยวขอดูในมือนิดนึงครับ ขอดูในมือหน่อย
อย่าอายค่ะ อย่าอายไม่เอาเอายี่ห้อนะ
อ่าแล้วของคุณน้องอยู่ไหนครับ ผลงานคุณน้องอยู่ไหนครับ
ชี้เลยค่ะ
อ่า
อันนี้ของของนี้ของตาอันนี้ของยายพร
อ่าตามหน้าตานะครับ ตามหน้าตา
อันนี้ของยายพร
คุณน้องล่ะครับ คุณน้องทำอะไรอยู่ครับ ขอดูในมือหน่อยครับ นิดนึง
อย่าไปอายค่ะ อย่าไปอาย
ไหนครับ อันนี้ตะกร้อหรืออะไรครับ แต่อาจจะแบบเส้นเยอะเส้นน้อยก็ว่ากันไปนะ
อ่ะ อ่า
เดี๋ยวรอให้สีมันสวยๆก่อน
ต้องเหลืองนวลใช่ไหมคะ อ่า นี่นะคะก็คือเราทำเสร็จแล้วนะ
อะไร เสร็จแล้ว
หมูโสร่ง อันนี้เราช่วยกันปั้นเนาะ เป็นอย่างนี้ โอเค
เดี๋ยวไปชิมรสชาติ
ก็เสร็จแล้วเนาะ เราจะมาชิมกันนะคะ นี่ขออนุญาตใช้มือเราไม่ได้เอาอุปกรณ์มา นี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นมือใหม่หัดทำกันครั้งแรกรสชาติคือบอกว่าถ้าจะอร่อยไหมเนี่ยคืออยู่ที่การหมักหมูว่าจะอร่อยหรือเปล่า แล้วก็เส้นนะคะ เส้นต้องลองดูอันนี้เราลองเส้นเราบอกยี่ห้อไม่ได้เนาะเป็นเส้นเกี่ยวกับจีนๆเลยค่ะยี่ห้อจีนๆเลยนะจะอร่อยกว่าเส้นเขาจะเรียงตัวดีกว่าอะไรเงี้ยต้องเลือกเส้นเลือกวัตถุดิบนะคะ ก็จะออกมาเป็นเมนูไทยๆที่ต้องใช้ความประณีตแล้วก็ใช้เวลาในการปั้นกันพอสมควรอ่าสำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้นะคะแต่วันนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ